ดีใจมากค่ะดีใจมากค่ะพี่เล็กค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะกนกพรชาดอนมิสชิตแกรนด์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ก็ปลาบปลื้มเนาะได้มารับรางวัลเจอ เจอกัลยาณมิตรเยอะเลยค่ะดารานักร้องเต็มเลยค่ะ
เยอะเลย
นี่ไอดอลของไอดอลของกนกพรคุณพี่แนนซี่นะคะ
ตอนนี้
ผู้
ตอนนี้
ผู้ชูโรงเจ๊ดันเจ๊ดันค่ะเจ๊ดันมาเจอเจ๊ดันวันนี้มีความสุขมาก
เจดันเจดัน
เนาะหลายปีนะสองสามปีที่แล้วเนาะที่เรา
อ่า อันนี้ก็เป็น
ปัน
นางงามคนแรกของเวทีเราเลยนะ
ใช่ ค่ะ
To be the Star ซีซั่นแรกเลยนะ
To be the star ซีซั่นแรก
ของเขารุ่นพี่นะ
ค่ะ
น้องเมื่อกี้นางเอกเนี่ยรุ่น
รุ่นน้องรุ่นหกแล้วใช่ไหมคะอ๋อค่ะยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะ
รุ่นหกรุ่นหก อ่า ค่ะ
ยินดีมากๆมาเจอพี่เขาอีกครั้งหนึ่งโอ้ยมีความสุขมาก
ต้องลดน้ำหนักหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องลดน้ำหนัก มาเป็นเผื่อได้เป็นนางเอกใช่ไหมคุณพี่ขาฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เผื่อฉัน ดิฉันได้ไปประกวดมิสอะไรนะ